มาค่ะ วันนี้เรามารีวิวกันแดดกัน รบกวนฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนมีปัญหาเรื่องเวลาทากันแดดแล้ว พอทาไปสักพักแล้วหน้ามันไหมคะ วันนี้ก็มีไอเทมดีๆนะคะ จะมาป้ายยาก็คือตัวนี้ กันแดดนะคะของตัว Smooto นะคะ ตัวนี้สูตรเย็นเป็น SPF 50 เลยนะคะ เป็น กันแดดนะคะ เนื้อจะเป็น essence สูตรเย็น ทาแล้วหน้าไม่มันนะคะ ใช้ก่อนที่เราจะทา รองพื้นหรือว่า BBcc ค่ะ ตัวนี้ก็มีขายใน 7-Eleven นะคะ ราคาไม่แพงด้วย ถ้าจะไม่ผิด 49 บาท แต่ใน TikTok ก็มีขายสั่งใน TikTok ก็ได้เหมือนกันนะคะ จิ้มในตะกร้าได้เลย นี่ค่ะ คือมันจะเหมือนขาวนะ แต่ว่า พอทาแล้วมันก็จะกลืนไปกับสีผิวเราเลยนะคะ ใช้ประมาณ กันแดดต้องใช้ประมาณ2ข้อนิ้วนะ แล้วก็แบบพอหน้าไม่มันอ่ะ มันก็ไม่เป็นสิวนะคะ ตัวนี้ดีมากกันแดดได้ดีแล้วก็หน้าไม่คล้ำเลยค่ะ ก็เลยอยากแนะนำตัวนี้มากเลย โอเค จะใช้มือเกลี่ยหรือว่า จะใช้แป้งเกลี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะตัวทากันแบบนี้แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วอ้ำถนัด เกลี่ยมากใช้มือมากกว่านะคะ ก็ ทาให้หมดเลย ทารอบจะเห็นว่าทา บริเวณ รอบๆดวงตา ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันอ่อนโยนแล้วก็ ไม่มันเลยค่ะ ไม่ คืออ้ำผิวค่อนข้างแพ้ง่ายแล้วก็ ผิวแห้งนะ แต่ใช้ตัวนี้แล้วไม่แพ้แล้วก็หน้าไม่มันแล้วก็หน้าไม่แห้งด้วยนะคะ คือดีอะก็เลยอยากบอกต่อ คือถ้าใครแบบ คือมันอาจจะไม่มีทุกเซเว่นนะ แต่ถ้าแบบเซเว่นไหนมีก็ซื้อในเซเว่นก็ได้ แต่หรือใครแบบไม่อยากไปตามหานะ ก็กดตะกร้า ได้เลย มันใช้ดีนะเห็นไหมพอเกลี่ยปุ๊บ นี่คือ2ข้อมือนะ มันก็เข้ากับสีผิวเลย คือพี่สาวเราอะผิวเข้มกว่าเรา ใช้แล้วมันก็ พอเกลี่ยแล้วอะมันก็จะเนียนไป กับสีผิวของคนคนนั้นนะคะ แต่ว่าหน้ามันก็จะดูทำให้เราดูหน้าไบรท์ขึ้นมาอีก 1-2 ระดับจาก สีผิวเดิมของเรานะ แต่มันไม่วอก รู้สึก มันดีเลยอะ เห็นไหม เกลี่ยง่ายแป๊บเดียวก็แบบเสร็จแล้ว เนี่ยถ้าใครแบบ ไม่ชอบแต่งหน้านะทาแค่กันแดดได้เลยอะมันได้ความแบบ เรียบเนียนแล้วหน้าดูไบท์อะ เออ อ่ะแต่ถ้าเกิดแบบ อยากแต่งหน้านิดนึงอยากกบ ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ <laughs> เป็นข้าวที่ปาก ก็จะแบบอ่ะเราก็จะมีทาตัว CC ครีม BBcccream ตัวนี้เป็นของ smooto เหมือนกันนะคะ มันจะมีส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ตัวเนี้ยคือ มีส่วนผสมของกลูต้าแล้วก็อาบูตินคอลลาเจนด้วย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีสูตรมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ที่เขาเขียนระบุไว้ ซึ่งมันก็ดีมากเลย คือใช้ไม่เยอะเลยอะ มันก็แบบ นี่นะ เนื้อครีมมันจะแบบ เห็นไหมเอ่ย โอเค เนื้อครีมมันจะแบบ หอมหอม ออกสีแดงๆนิดนึง เพราะว่า มันมีส่วนผสมของมะเขือเทศก็จะไม่ทาเยอะนะคะ ก็จะทาแค่แบบ บริเวณที่เราเป็นริ้วรอยเนาะ ก็จะมีตัว กระ บริเวณโหนกแก้มนิดนึง แล้วก็มีรอยแผลเป็นนะคะ เป็นอีสุกอีใส แล้วก็ ใต้ตาเป็นคนเป็นภูมิแพ้ มันก็จะมีร่องตาลึกนิดนึง แล้วก็จะแบบ อ่ะ เอาซีซีมากบ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะ มันก็คือ ดีมาก โอเค ขาคอได้นะ เดี๋ยวมันแบบ ลอย แกะให้มันเท่ากัน ใครถนัดใช้ฟองน้ำหรือแป้ง ก็ได้นะ คืนนี้ถนัดใช้มือ คือแบบ อาจจะดูแบบ ช้าๆนิดนึงเพราะว่า คือแต่งกับมือถือนะคะ ไม่ถนัดปกติแต่งกับกระจกนะ แค่นี้ จริงๆเติมแก้มเติมคิ้วหน่อยก็แบบ โอเคแล้วนะ ถ้าใครแบบไม่ชอบแต่งหน้าจัดนะ เออ นะคะ หน้าก็เนียนแล้วอะ คือมันดี ขอเติมตรง นี้นิดนึงหลบ กระ ใต้ตา ไม่เปลืองเลยก็มีขายในเซเว่นเหมือนกันนะคะ อันนี้ ไปตามกันได้ หรือใครจะจิ้มลิงก์ข้างใต้ก็ได้ แล้วแต่เลย คือมันดี คือ อย่างที่บอกว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายอะ่ะ พอใช้อะไรแล้วมันไม่แพ้ก็คือมันแบบ โอเคนะคะ แล้วก็ได้ลุคการแต่งหน้าแบบที่ไม่แบบ ไม่เข้มมาก เดี๋ยวเราทาตานิดนึง มาสคาร่าบำรุงขนคิ้ว อันนี้ของตัวโมเลคูโลจีนะคะ by Diamond Grains นะ อันนี้ของคุณอูนเหมือนกัน ใช้แล้วคือเมื่อก่อนตรงคิ้วเราจะไม่ค่อยแบบขนคิ้วเราไม่ค่อยมีตรงปลายๆเนี่ยนะมันไม่ค่อยขึ้น มันก็ขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ ตานะคะ มันก็ร่วงน้อยลงด้วยนะ เออ แทนมาสคาร่าเลยอะเหมือนมาสคาร่าใส่ ก็จะใช้ก่อน แต่งหน้านะคะ เข้มหน่อยเราก็จะปัด ตัว ทาตาปัดแก้มหน่อยก็ได้แล้วอะ มันดีจริง ค่ะนี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ก็ได้ finish look ประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นการใช้กันแดดกับ CC ครีมที่แบบปริมาณไม่เยอะเลย แล้วก็ทำให้หน้าเราแบบดู ผ่องขึ้น แล้วก็ช่วยกลบริ้วรอยพวกรอยกระอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราได้ด้วยเนาะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะ ใช้ตามนะคะ ก็กดตะกร้าได้เลย หรือว่าจะไปซื้อใน 7-Eleven ก็ได้นะคะ มีขาย ส่วนตัวเซรั่มขนคิ้วนะคะ ก็ของคุณอูนนะคะ ก็จิ้มลิงก์ในตะกร้าเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเรามารีวิวอย่างอื่นกันอีกนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า ติดตามกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย